ก็ สาเหตุที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็มาจัดมหกรรมการลงทุน ในจังหวัดที่สำคัญสำคัญ ในทั่วประเทศนะครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าหัวเมืองเนี่ย ก็เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย เศรษฐกิจของประเทศไทยที่เจริญเติบโตเร็วที่สุดเนี่ยจะเป็น จากกลุ่มที่เป็นจังหวัดที่เป็นหัวเมืองต่างๆ ไม่ใช่จากกรุงเทพแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ในจังหวัดรอบๆประเทศที่เป็น เศรษฐกิจสำคัญเนี่ยจะมีสัดส่วนเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศที่อยู่ทางชายแดนนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าการคมนาคมนี่จะสะดวกขึ้น จะมีสะพาน จะมีการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน และเราเห็นได้ชัดเลยว่า ในหัวเมืองชายแดนทั้งหมดเนี่ยจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด และก็จะสอดคล้องกับการที่เราจะไปเป็นประชาคม อาเซียนในเร็วๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เล็งเห็นของการเติบโต จะมีสองประเด็นครับ ประเด็นแรกคือตัวธุรกิจเอง
ครับ
เราก็เห็นธุรกิจนี่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขาย เรื่องการท่องเที่ยว ในขณะเดียวกันเนี่ย นักลงทุนก็มีจำนวนมากขึ้นด้วย คือ จังหวัดไหนที่มีเศรษฐกิจดีๆ ก็จะมีความมั่งคั่งมากขึ้น เงินออมมากขึ้น เชียงรายเป็น จังหวัดที่มีวอลุ่มการซื้อขายหลักทรัพย์นะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสูงเป็นที่สองนะครับของภาคเหนือ
อืมครับผม
แล้วก็เป็น จังหวัดที่มีเงินออมสูงเป็นที่สามของภาคเหนือ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น เมืองเศรษฐกิจภาคเหนือที่สำคัญมาก และผมเชื่อมั่นว่าจากนี้ไป โดยเฉพาะยิ่งจะมีการทางเชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยก็จะทำให้การเติบโตนี่สูงขึ้น และ ในอนาคตที่จะมีเปิด เศรษฐกิจ ของอาเซียนนะครับ รวมทั้งจะมี การที่รัฐบาล สร้างโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นเรื่องของรถไฟ
ครับ
ความเร็วสูงและรถไฟรางคู่ที่จะสนับสนุนเรื่องของ การที่จะมี การค้าแล้วการท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะทำให้ จังหวัด อย่างเชียงรายเนี่ยจะได้อานิสงส์มากขึ้น แล้วก็จริงๆประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยก็จะได้อานิสงส์จากการที่ ประเทศเราเนี่ยจะเป็นประเทศที่อยู่ ที่โตเร็วที่สุดนะครับ ก็คือ ลาวกัมพูชาพม่าและเวียดนามครับ
กระแสตอบรับจากพี่น้องทางภาคเหนือและจังหวัดเชียงรายเป็นไงบ้างครับ การที่เรามาจัดงานครั้งนี้
ก็วันนี้ที่เห็นนะครับ ก็คับคั่งที่สุดนะครับเกินคาดมากๆนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เรายินดีนะครับ เพราะว่าแสดงว่าความมั่งคั่งของทางชาวเชียงรายเนี่ยได้สูงขึ้นกว่าที่เราคาดไว้มากนะครับ แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าจากนี้ไปก็น่าจะ สามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด
เพราะการจัดงานครั้งนี้เราให้ความรู้กับพี่น้องชาวเชียงรายชาวภาคเหนือ
ครับ
ได้ทั่วถึง
ครับ
นะครับหากว่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จก็อาจจะมีครั้งต่อๆไปด้วย
แน่นอนครับแน่นอนครับและอาจจะมีบ่อยกว่าด้วย
ครับผม แสดงว่าตลาดหลักทรัพย์นี่ก็มองเชียงรายเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตลาดหลักทรัพย์ให้ความสำคัญ
แน่นอนครับแน่นอนครับคือเราก็เห็นตัวเลขมาแล้ว
โดยเฉพาะ ครับผม
เราถึง เลือกว่าปีนี้ต้องมาที่เชียงรายแน่ๆนะครับแล้วก็เราก็มี
ครับ
นโยบายที่จะสนับสนุน เมืองต่างๆที่มีการเติบโตเร็วนะครับ เพื่อกระจายความมั่งคั่งสู่ ทั้งภูมิภาค
ครับผม สุดท้ายนี้ท่านอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องทางชาวเหนือในการลงทุนในการให้ความรู้กับพี่น้องทางชาวเหนือและก็จังหวัดเชียงรายบ้างครับ
เรื่องการลงทุนนี่สำคัญมากนะครับคืออย่างแรกเราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนว่าตัวเราเองนั้น มีความ สามารถรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนครับอย่างเช่นหุ้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงแต่ก็มีผลตอบแทนสูง ดังนั้นท่านจะต้องจัดเงินบางส่วนนะครับ ในส่วนนั้นท่านก็ลงทุนในหุ้นได้นะครับ เรื่องที่สองคือต้อง อันนี้รู้เราแล้วต้องรู้เขา
ครับ
ก็คือว่า หุ้นที่เราไปลงเนี่ยทำอะไรต้องรู้ซื้ออย่างจริงจังนะครับอย่าไปฟังเพื่อนอย่าไปฟังพลายกระซิบฟังได้แต่จะต้องไปดูจริงๆว่าบริษัทนี้ดีจริงไหมถ้าดีจริงก็ลงทุนเรื่องที่สามคือว่าถ้า
อืม อืม
ปัจจุบันต้องยอมรับว่า ดัชนีหลักทรัพย์เราขึ้นมาสูงแล้วแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ยังลงทุนได้ แต่จะมีหุ้นบางตัวนะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตัว ที่ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็นหุ้นที่ร้อนแรงเป็นพิเศษ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าหุ้นเหล่านี้ไม่ดีแต่จะต้องดูแลเป็นพิเศษว่าหุ้นเหล่านี้นี่ถ้าราคาสูงมากเนี่ย หรือ พี อี ก็เรียก พี อี สูงๆเนี่ย ก็คือว่าต้องเป็นหุ้นที่พิเศษคือเช่นหุ้นที่ต้องโตเร็วๆท่านจะต้องไปดูว่าโตเร็วจริงไหม
ครับ
ถ้าเป็นธุรกิจที่โตเร็วจริงอย่างมีคุณภาพท่านก็ลงทุนได้ แต่ถ้าโตเร็วไม่จริง ก็ต้องหลีกเลี่ยง ทางตลาดหลักทรัพย์กับกลตจะมี รายชื่ออยู่ ที่อยู่ใน Cash Balance อยู่ใน Turnover List นะครับอยู่ใน Trading Alert สาม สามรายการเนี่ยเป็นรายการที่เตือนไว้ว่า โดยตัวเลขเนี่ย ดูว่าจะต้องเป็นหุ้นเป็นพิเศษหน่อย ขอให้ใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบ
ที่ที่มีคำพูดบอกว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟคือลักษณะนี้ใช่ไหมครับคือต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนที่จะลงทุน อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
แมงเม่าคงไม่มาลงทุนนะครับ เราคงเป็นคนที่มาลงทุน ก็ต้องให้
ครับผม
คนไปดูว่าสิ่งที่ท่านลงทุนเนี่ย
อืม อืมอืม
เป็นบริษัทที่มีมูลค่า เหมาะสมกับที่ที่เขาขายท่านหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ
ครับ ครับครับผมสื่อสารให้ละเอียดทำความเข้าใจ
ครับ
ครับแล้วจะไม่เจ็บตัว
ครับแล้วขอให้โชคดีอยากจะให้ นักลงทุนทุกท่านนะครับลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนอยู่กับตลาดหลักทรัพย์ผลตอบแทนมากๆอยู่กับตลาดหลักทรัพย์ไปนานๆนะครับ
ครับ ครับผมครับผมครับ
สมเด็จด้วย
ครับขอบครับขอบขอบคุณมากครับขอบคุณครับ